ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนอันนะคะ ก็หลังจากที่อันลงคลิปล่าสุดไปนะคะหนึ่งวันหนึ่งมื้ออันทานยังไงบ้างนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะอันก็ได้ทำการตั้งโหวตขึ้นมาบน YouTube Community ของอันนะคะ ให้ทุกคนเลือกเลยว่าทุกคนอยากจะดูอะไรกันบ้างนะคะ ระหว่างทานอาหารนอกบ้านเราจะทานแบบ low carb ได้ยังไงบ้างกับสองก็คือในหนึ่งวันเนี่ยที่อันทานสองมื้อปกติเนี่ยอันทานตอนไหนบ้างทานอะไรบ้างแล้วก็ออกกำลังกายยังไงบ้างนะคะ ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ก็จะโหวตมาเป็นตัวเลือกที่สองนะคะก็คืออยากจะรู้ว่าในหนึ่งวันเนี่ยอันกินยังไงออกกำลังกายยังไงนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่อันตั้งใจที่จะตื่นมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูอ่ะมันมีการผิดแผนเกิดขึ้นค่ะ อันตื่นมาพร้อมกับการเป็นประจำเดือนค่ะทุกคน แล้วเวลาที่อันเป็นประจำเดือนอ่ะอันจะไม่ออกกำลังกายนะคะเพราะอันจะมีอาการปวดท้องแล้วก็รู้สึกขี้เกียจมากๆเลยอ่ะทีนี้อันก็เลยต้องทำการเปลี่ยนแผนนะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ว่าในหนึ่งวันเนี่ยอันทานอะไรบ้างทานตอนไหนบ้าง ส่วน part ที่จะเป็นการออกกำลังกายไปด้วยใช้ชีวิตหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะทำให้ดูในคลิปถัดๆไปนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ ซึ่งปกติแล้ว สิบเอ็ดโมงอันก็จะเริ่มมาทำอาหารกินสำหรับมื้อแรกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นวันของอันกันเลยดีกว่านะคะ ก็ในช่วงนี้นะคะ ก่อนที่จะเริ่มต้นวันเริ่มการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยอันก็จะชอบดื่มเป็นชาเขียวร้อนก่อนเลยค่ะทุกคนอันรู้สึกว่าเวลาดื่มเข้าไปแล้วมันทำให้อันรู้สึกผ่อนคลายสบายใจสบายตัวยังไงไม่รู้แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลย อันก็จะเริ่มต้นจากการต้มชาเขียวดื่มก่อนเลยนะคะ ชาเขียวอันก็จะใช้เป็นของดิลมานะคะ อันก็จะพักถุงชาไว้ประมาณสองนาทีนะคะ พอดีว่าก่อนหน้านี้นะคะ ทางแบรนด์ลิวิเทียเขาได้ส่งมาเป็นตัว เอ็ม ซี ที Oil นะคะ แล้วก็ Coconut Cider Vinegar มาให้อันลองดื่มดูนะคะ อันก็เลยจะใส่ตัว เอ็ม ซี ที Oil ตัวนี้ผสมลงไปในชาเขียวของอันด้วยนะคะ อันเพิ่งเริ่มทานได้ไม่กี่วันนะคะ อันก็จะเริ่มจากหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ เนื้อ oil เขาก็จะเป็นเนื้อแบบใสๆอย่างนี้เลยทุกคน จื๊บ ชาเขียวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีน้ำมันลอยๆอยู่ข้างบนนะ ดีมากทุกคน อันไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้จักตัว เอ็ม ซี ที Oil หรือเคยได้ยินกันมาบ้างหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าใครที่กินคีโตหรือเคยศึกษาเกี่ยวกับการทานคีโตอะไรเงี้ย น่าจะต้องเคยได้ยินบ้างนะคะสำหรับตัว เอ็ม ซี ที Oil นะคะ ตัว เอ็ม ซี ที Oil คืออะไรเดี๋ยวอันจะอธิบายให้ฟังนิดนึงละกันนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เอ็ม ซี ที Oil เนี่ยเขาเป็นกรดไขมันอิ่มตัวสายกลางนะคะ ที่สกัดมาจากตัวน้ำมันมะพร้าวนะคะ ซึ่งของแบริวิเทียเนี่ยเขาสกัดมาจากน้ำมันมะพร้าวออร์แกนิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่จะเอามาเฉพาะตัว ซี แปด แล้วก็ ซี สิบ เท่านั้นนะ ซี แปด และ ซี สิบ คืออะไร ซี แปด และ ซี สิบ ก็คือขนาดของคาร์บอนอะตอมนะคะ ที่เวลาเราดื่มเข้าไปอ่ะมันสามารถพุ่งไปที่ตับได้ไวแล้วร่างกายมันสามารถเอาไปใช้เป็นพลังงานได้แบบไวมากๆทุกคนก็คือเหมือนดื่มเข้าไปแล้วก็แบบวุบ มีพลังงานเอาไปใช้ได้ในทันทีประมาณนี้นะคะ แล้วประโยชน์ของตัว เอ็ม ซี ที Oil มีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็จะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันสะสมของเรา และด้วยความที่เขาเป็นไขมันอ่ะ เวลาที่เราทานเข้าไปอ่ะ มันจะช่วยทำให้เรารู้สึกอิ่มได้นานมากขึ้น ควบคุมความหิวของเราทำให้เราสามารถทำ ไอ เอฟ ได้ยาวมากขึ้นด้วย แล้วก็จะช่วยทำให้เราลดน้ำหนักได้นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวของลิวิเทียตัวเนี้ยอ่ะรู้สึกว่ามันดื่มง่ายมากๆทุกคนไม่มีกลิ่น ไม่มีความเลี่ยนอะไรใดๆเลยอ่ะคือดื่มง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากลองดื่มเป็นตัว เอ็ม ซี ที Oil หรือว่า Coconut Cider Vinegar เนี่ยก็ลองเข้าไปสั่งในเพจของลิวิเทียก็ได้นะคะ เดี๋ยวอันจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ และที่สำคัญเลยถ้าทุกคนมาจากอันนะคะ ทุกคนจะได้รับส่วนลดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวอันจะแอปท่าให้ทุกคนแคปนะคะ เอาไปบอกเพจนะคะ ว่ามาจากอันจะได้รับส่วนลดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อืม ดีมาก ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มทำอาหารกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็คือเลทแล้วมัวแต่เมาอยู่นั่นแหละ วันนี้อันอยากจะกินเป็นต้มยำไก่ใส่เห็ดนะคะทุกคน เพราะว่าเวลาที่อันเป็นประจำเดือนอันอยากกินอะไรที่มันเป็นร้อนๆอุ่นๆอะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งคืออันเป็นคนที่ชอบกินอาหารประเภทน้ำอะประเภทต้มคือชอบกินมากกินได้ทุกวันเลย ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเป็นต้มยำไก่ใส่เห็ดกันนะคะ ไปเริ่มเริ่ม อันนี้ก็คือวัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นเห็ดตามชอบนะคะ ทุกคน สะโพกไก่อันนี้อันใช้ประมาณสองชิ้นใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มะขามเปียกผักชีใบเลื่อยข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกนะคะ ใส่น้ำลงไปก่อนเลยนะคะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปเลยนะคะ ชุบ ใส่เนื้อสัตว์ลงไปนะคะ ซุปก้อนรสต้มยำนะคะ จิ๊บ แล้วก็จะใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ อันชอบกินเห็ดมาก ใส่ลงไปเยอะๆ สงสารหม้อ หม้อสู้ชีวิตมาก ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็มะขามเปียกนะคะทุกคน เติมความแซ่บด้วยพริกสดนะคะ อืม สุดท้ายแล้วอันก็จะใส่เป็นผักชีใบเลื่อยเลยนะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มยำไก่ใส่เห็ดนะคะโหน่ากินมากแล้วก็รสชาติแซ่บมากนะทุกคน มันเหมาะสมมากสำหรับการกินเป็นมื้อเช้าแล้วหรอ อันทานข้าวสวยประมาณทัพพีนิดๆนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกว่านะคะ คือตีไปเป็นบ่ายหนึ่งได้เลยนะ คืออันอยากจะพูดในเรื่องของการทำ ไอ เอฟ สักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าอันดูจากหลายๆคอมเมนต์อะหลายๆคนอะจะโฟกัสแต่ว่ามันต้องเป็นเวลานี้เท่านั้น เป๊ะๆเท่านั้นถึงจะเริ่มทานอาหารได้ แต่ว่าจริงๆแล้วว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นว่าจะต้องเป็นเวลานี้เท่านั้นนึกออกไหมคะ เมื่อก่อนอันก็เคยเป็นคนที่ fix กับเวลามากเที่ยงตรง ถ้ายังไม่ถึงเที่ยงก็คือเอาอาหารมารอแล้วก็นั่งรอจนกว่าจะเที่ยงตรงแล้วถึงจะเริ่มกินเบอร์นั้นเลยอะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วว่าเราสามารถที่จะทานอาหารตอนไหนก็ได้เลยนะคะ ตอนที่เราหิวตอนที่เราสะดวก เราแค่ต้องเข้าใจในหลักการการทำ ไอ เอฟ อะค่ะว่าการทานแต่ละมื้อมันควรที่จะห่างกันอย่างน้อยๆอะสี่ชั่วโมง ซึ่งจะกินเป็นบ่ายหนึ่งจะกินเป็นบ่ายสองบ่ายสามก็ได้ แต่ว่าความห่างของมื้อแรกกับมื้อที่สองกับมื้อที่สามอะมันต้องห่างกันอย่างน้อยๆอะสี่ชั่วโมงแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะคะ แล้วมื้อสุดท้ายของวันข้ามไปจนอีกวันหนึ่งอะเราก็ฟาสให้ได้สักสิบสองชั่วโมงขึ้นไปสิบสี่ชั่วโมงขึ้นไปอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วนะคะ มันก็เอาไขมันเก่าของเราออกมาใช้ได้เยอะแล้วเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นอ่ะไม่ต้องไปซีเรียสกับเรื่องเวลามากขนาดนั้น อย่างวันนี้อันก็เริ่มกินตอนบ่ายหนึ่งนะคะ บางวันอาจจะเริ่มตอนสิบเอ็ดโมงก็ได้ บางวันจะเริ่มตอนบ่ายสามโมงไปเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าวันนั้นอันหิวหรือยัง แล้วก็สะดวกมากไหมที่จะกินในเวลานั้นๆ แค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวอันเริ่มกินเลยนะ ตอนนี้อันก็ค่อนข้างหิวนะ ถ้าอันไม่ได้มาถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดู อันก็น่าจะกินตั้งแต่เที่ยงแล้วนะ ไก่ชิ้นบักใหญ่มาก แซ่บมาก อันชอบกินเห็ดมาก หมดแล้วนะคะทุกคน แต่ด้วยความที่ช่วงนี้เราเป็นประจำเดือน เราก็จะมีความอยากคาร์บมากกว่าปกตินะ นี่ค่ะ ขนมปัง ทุกคนดูข้างในดิ ซึ่งจริงๆแล้วอะอะไรพวกนี้มันไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเลยนะคะ แต่ว่าอันก็มีความอยากกินอะแล้วพยายามจะคิดกับตัวเองมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าจะกินหรือไม่กินดี แต่รู้สึกว่าเอออยากกินจริงๆก็เลยนิดนึงละกัน อาหารแปรรูปนี่มันช่างอร่อยจริงๆ แค่นี้พอ เกือบครึ่ง เอออันเห็นหลายๆคอมเมนต์เลยนะคะที่จะถามเข้ามาว่าในช่วงที่เราทำ fasting เนี่ยนอกจากน้ำเปล่าเราสามารถทานอะไรได้บ้างนะก็อย่างที่อันบอกไปอ่ะก็จะเป็นพวกชาดำชาเขียวชาอูหลงกาแฟดำทุกอย่างต้องไม่ใส่น้ำตาลนะคะหรือว่าจะเป็นพวก Apple Cider Vinegar Coconut Cider Vinegar ซึ่งเดี๋ยวอันจะดื่มเป็นตัวนี้นะคะ Coconut Cider Vinegar ของแบรนด์ Livitia นะคะ ซี ซี วี ตัวนี้มีประโยชน์ยังไงเผื่อใครไม่เคยได้ยินหรือไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยนะคะคือตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการเสริมจุลินทรีย์ดีในลำไส้ของเรานะคะก็จะช่วยดีท็อกขับของเสียในร่างกายของเรานะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อเริ่มเหม็นเปรี้ยวอาหารไม่ย่อยต่างๆตัวนี้ก็จะเข้าไปช่วยได้ดีมากๆทุกคนแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่จะคล้ายกันกับตัว เอ็ม ซี ที Oil ที่อันดื่มไปตอนเช้าก็คือเขาจะช่วยในเรื่องควบคุมความหิวได้ดีมากๆค่ะทุกคนตั้งแต่เริ่มต้นลดน้ำหนักอันก็จะดื่มพวกนี้มาตลอดเลยนะคะแล้วรู้สึกว่าในเรื่องของการขับถ่ายเรื่องของการคุมหิวระหว่างวันเนี่ยมันช่วยได้ดีมากๆจริงๆอ่ะเออเมื่อก่อนอันเป็นคนที่ค่อนข้างจะถ่ายยากมากๆเลยแบบสี่วันถึงจะมีสักทีนึงคือแบบต้องภาวนาขอให้มันมาแต่ว่าหลังจากที่เราเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินแล้วก็เสริมจุลินทรีย์ที่ดีเข้าไปในลำไส้ของเรานะคะมันก็จะช่วยทำให้อันอะขับถ่ายได้ดีมากขึ้นจริงๆนะคะทุกคนก็อันจะดื่มตัวนี้นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งแก้วนะคะก่อนดื่มอะไรพวกนี้เราต้องเขย่าก่อนนะคะเพราะมันจะมีขี้ตะกอนอยู่ด้วยนะ นี่นะมันก็จะเป็นน้ำแบบขุ่นๆนิดนึงนะแต่แนะนำว่าการที่เราจะดื่มอะไรพวกนี้เราควรที่จะใช้หลอดในการดูดนะคะเพราะว่ามันจะไปทำลายสารเคลือบฟันได้แต่ว่าหลอดที่บ้านอันหมดจริงๆทุกคนขอเสี่ยงหนึ่งรอบแล้วกันอย่าทำบ่อยเพราะมันทำลายสารเคลือบฟันได้ดีมากๆเพราะว่ามันเป็นกรดเนาะ ถ้าใครที่เคยดื่ม เอ ซี วี หรือ ซี ซี วี นะจะรู้เลยว่ารสชาติมันแบบมันเปรี้ยวแต่รู้สึกว่าตัวเนี้ยกลิ่นสุดท้ายที่เราได้กลิ่นคือมันจะเป็นกลิ่นหอมๆของมะพร้าวอะเออมันก็จะไม่ค่อยได้แย่สักเท่าไหร่สำหรับใครที่ไม่ค่อยขับถ่ายอะต้องไปโดนตัว ซี ซี วี นะดีมากแล้วก็อย่างที่บอกไปส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่าลืมแคปไปด้วยนะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีตอนมื้อเย็นเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ามื้อเย็นอันจะทำอะไรกินนะ ก็กลับมาเจอกันมื้อเย็นนะคะวันนี้อันอยากจะกินผัดผักบุ้งไฟแดงกับไข่ต้มนะคะก็เหมาะที่จะเป็นอาหารเย็นนะคะเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่เบาๆเนาะสามารถที่จะย่อยได้ไวก็เหมาะมากๆเลยนะวัตถุดิบก็ต้องมีเป็นผักบุ้งเนาะอันนี้อันใช้ประมาณสองกรัมนะคะแล้วอันก็จะปรุงใส่ไปในนี้เลยนะคะแล้วค่อยเอาไปผัดทีเดียวเนาะอันก็จะใส่พริกกับกระเทียมลงไปนะคะ เอาแบบแซ่บๆเลยอยากกินแต่อะไรเผ็ดๆอ่ะทุกคนอันก็จะใส่เป็นเต้าเจี้ยวตัวนี้นะคะจริงๆก็เต้าเจี้ยวอันไหนก็ได้นะ เดี๋ยวเค็ม แน่นอนค่ะขาดไม่ได้น้ำมันหอย erythritol นะคะสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะอันรู้สึกว่าตัว erythritol มันไม่ค่อยหวานเลยอะคืออันต้องใส่ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงมันถึงจะออกรสชาติหวานๆนะใช้เครื่องปรุงประมาณนี้ก็พอนะคะนี่อาจจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวยี่ห้อนี้นะคะทุกคน กระทะเริ่มร้อนแล้วนะเดี๋ยวอันจะใส่ผัดผักบุ้งเลยนะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับมื้อเย็นวันนี้นะคะก็เป็นผัดผักบุ้งไฟแดงแล้วก็ไข่ต้มอีกสี่ลูกนะเหมาะกับการทานเป็นมื้อเย็นมากเลยนะคะผักแล้วก็ไข่ต้มเบาๆเนาะน่ากินมากเลย ก็มื้อนี้นะคะเริ่มต้นตอนหกโมงห้านาทีนะคะสำหรับมื้อเย็นเนาะถ้าเกิดว่าวันนี้อันทำ fasting ห้าทับสิบเก้าเพราะเรากินไปตอนบ่ายหนึ่งเนาะแล้วก็มากินอีกทีตอนหกโมงก็ห่างกันห้าชั่วโมงนะคะ อร่อย เหยาะแม็กกี้ใส่ไข่ต้มหน่อย แล้วอันก็ตักต้มยำมาด้วยนะคะเมื่อเช้าต้มยำเหลืออยู่นิดนึงนะเหลือๆก็เลยเอามารวมกินให้หมดเลยนะ แซ่บ อันลืมบอกว่าอันไม่ได้กินข้าวมื้อเย็นเพราะว่าอันลืมหุงข้าวค่ะทุกคนแล้วอันก็ขี้เกียจรอแล้วอันก็เลยข้ามๆไปเลยเพราะเมื่อเช้าเราก็แอบกินขนมไปแล้วด้วยเนาะ ทุกคนเอาไปเอามานะต้มยำหม้อเมื่อเช้าอะเหมือนอันกินคนเดียวหมดอะแฟนอันกินไปนิดเดียวที่เหลืออันซัดเรียบ หมดเกลี้ยงค่ะทุกคนก็เป็นว่าวันนี้นะคะอันก็มาถ่ายให้ทุกคนดูแล้วนะคะว่าอันจะกินข้าวตอนไหนบ้างแล้วก็กินอะไรบ้างนะคะก็คือเป็นคลิปกินให้ผอมเหมือนเดิมนั่นแหละเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยอันจะมาถ่ายให้ดูเลยว่าในหนึ่งวันอย่างละเอียดของอันเนี่ยอันทำอะไรบ้างกินตอนไหนออกกำลังกายยังไงจะบอกให้ละเอียดเลยนะคะก็เดี๋ยวทุกคนรออันก่อนนะให้อันแบบกลับมาสู่ร่างปกติก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะสำหรับวันนี้อันไปแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้อันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย